บ้านมันต้องเดินดูออกมาข้างล่าง
นี่แหละวนวน
วนวน
มีบอล
มึงอย่าไปแกล้งไม่เป็นไร
พอพอ
เออ
แม่ของได้ไปไหนเนี่ย ยิงแม่งแม่งปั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 ง อาจจะเด็ดหล่น
กลางดิกลางกลางเลยกลางกลางปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกลางปึ๊บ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  ปึ๊บพลั่วพลั่วโอ้โห ใส่แมสใส่แมสใส่แมสเนี่ยใส่ใส่แมสเลยใส่ใส่ ทำไมกัน
คุยกับมันดิ ถามเป็นไง
เป็นไงเหรอมึงอ่ะ มันแดดร้อนมันเลยดิ โอ้ยแพะอยู่ตรงนู้น
ครัวก็สะอาด ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรล้างจานจ้า ล้างมือบ้างล้างมือไหม
ยังยัง
ไอ้หนาไม่กินขยะมันนี่ขยะไม่กินด้วยลูก
ถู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  โอ้โหตกใจตกใจ เจ้าของแมวก็ตกใจ
ตกใจตกใจไหมแถไปเลยแถไปเลยหยอดใส่ตู้ไปเลยสามสิบบาท
ยูเทิร์นยูเทิร์น
เชิญมาอยู่เชิญมา
เสาหักหมดเลย ขี่กลับด้วยขี่ขี่ขี่กลับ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 แอนเลี้ยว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 มาเลี้ยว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 เปิด ลูกค้าโทรมาฮัลโหลฮัลโหล คันเล็ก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 ขี่ขี่เลยขี่ตามขี่ตามคันใหญ่ตาม ขายตลาดบางกะปิเอาไปเลยเอาไปเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล